วันนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเลือกตั้งคราวนี้
ครับ
ทหาร เขตทหารเนี่ยก้าวไกลชนะหมดเลยนะแล้วคืนวันที่ก้าวไกลชนะเนี่ยทหารแถวชายแดนฉลองกันใหญ่เลยนะกินเหล้าเมาเรียกเพื่อนเรียกทหารเพื่อนบ้านมานั่งกินดื่มกันด้วยฉลองดีใจมันส่งสัญญาณอะไรให้รู้ไหมรู้ว่าทหารผู้น้อยไม่ค่อย happy กับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองวันนี้
อืม
เป็น wake up call ให้แก่กองทัพด้วย
อืม
อืม
นะครับอันที่หนึ่ง แล้ววันนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นจากการที่กระแสก้าวไกลมาเนี่ยอันหนึ่งคือการที่เรียกว่าอำนาจนิยมการใช้ excessive power คือใช้อำนาจที่เกินกว่าเหตุเกินไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่ค่อยรับมันก็เลยไปเติมให้สินค้าหรือ product ของก้าวไกลมีราคาขึ้นที่เขาทำ disruptive innovation เนี่ยก็คือการนี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ต้องผมว่าสังคมต้องศึกษาแล้วให้มันเป็นสิ่งเตือนว่าต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อืม
อะไรต้องเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงครับอย่าไปฝืนการเปลี่ยนแปลงเพราะมันโลกมันมาแล้ว
อืม
มันมันต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะพรรคการเมืองก็ต้องเปลี่ยนนักการเมืองก็ต้องเปลี่ยนองค์กรที่ใช้อำนาจก็ต้องเปลี่ยน
อืม